เอกสารจากภาคีคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยที่ทำถึงกรมปศุสัตว์ถูกเผยแพร่ท่ามกลางความข้องใจของคนจำนวนมากว่าโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรหรือ ASF ระบาดในไทยแล้วจริงหรือไม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรมประธานภาคีคณบดีลงนามในเอกสารดังกล่าวที่แสดงความกังวลถึงสถานการณ์โรคเนื่องจากหมูตายเป็นจำนวนมากมาระยะหนึ่งแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ณัฐวุฒิรัตนวณิชโรจน์อาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่ามีผู้เลี้ยงหมูแคระสามตัวแบบเลี้ยงเป็นเพื่อนเมื่อตัวหนึ่งตายนำซากมาให้ชันสูตรตรวจเนื้อเยื่อด้วยวิธี Real Time พี ซี อาร์ พบเชื้อ ASF จึงแจ้งต่อกรมปศุสัตว์ตามพรบโรคระบาดสัตว์ให้ควบคุมโรคเพื่อลดความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผู้เลี้ยงรายย่อยและรายเล็กเนื่องจากเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงที่ไม่ได้จัดการฟาร์มแบบมีระบบป้องกันโรค
หน่วยชันสูตรของของคณะสัตวแพทย์ที่กำแพงแสนนะฮะ ท่านผู้ช่วยคณบดีก็ได้แจ้งมานะครับเราก็ทำรายงาน แล้วก็นำส่งรายงานไปที่ทางกรมปศุสัตว์นะครับทางพื้นที่ต้นทางนะครับว่าเราตรวจพบโรคนี้ก็ตามพรบนะครับที่จะต้องที่จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ปฏิเสธว่ายังไม่เห็นเอกสารดังกล่าวแต่วันนี้โทรศัพท์หารือกับประธานภาคีคณบดีแล้วเพื่อแจ้งว่ากรมปศุสัตว์กำลังค้นหาโรคโดยเข้าเก็บตัวอย่างจากฟาร์มและโรงฆ่าในพื้นที่ที่เลี้ยงหมูหนาแน่นรวมสามร้อยสิบตัวอย่างนำส่งตรวจที่สถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติคาดทราบผลในสองวันหากพบเชื้อจะดำเนินการตามพรบโรคระบาดสัตว์อย่างเคร่งครัดทันทีทั้งการประกาศเขตโรคระบาดเฝ้าระวังการเคลื่อนย้ายหมูทั้งในประเทศและการนำเข้าจากต่างประเทศรวมถึงรายงานไปยังองค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศหรือ โอ ไอ อี ตลอดจนจะแจ้งต่อสาธารณชนโดยไม่ปิดบัง ทั้งนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าเอกสารดังกล่าวอยู่ที่ไหนโดยพร้อมจะทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษาสมาคมวิชาชีพสัตวแพทย์เพื่อแก้ปัญหาให้อุตสาหกรรมการเลี้ยงหมูของไทยอยู่ได้
เมื่อวานเนี่ยที่มีหนังสือของภาคีเครือข่ายเนี่ย ผมบอกตรงๆเลยนะครับผมแล้วก็รองอธิบดีเนี่ยที่กำกับดูแลผมไม่เคยเห็นหนังสือนี้เลยนะครับ ผมก็เลยวันนี้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าหนังสือฉบับนี้เนี่ย ได้มาถึงที่กรมเมื่อไหร่นะครับแล้วตอนนี้หนังสือเนี่ยอยู่ที่ใครใครเก็บอยู่แล้วก็จะดำเนินการตามระเบียบกฎหมายต่อไปนะครับวันนี้ได้ตั้งกรรมการสอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมได้ลงนามในหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสัก ภายในอาทิตย์นี้จะทราบเรื่องว่าหนังสือฉบับนี้อยู่ตรงไหนครับ ในวิชาชีพสัตวแพทย์เนี่ยเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับเราจะต้องแก้ปัญหาอย่างตรงจุดนะครับอย่างพบโรคเราก็ต้องบอกว่ามีโรคแล้วเราก็จะเดินหน้าไปด้วยกันว่าทางกรมปศุสัตว์จะทำอะไรนะครับทางภาคีเครือข่ายคณบดีเนี่ยจะทำอะไรนะครับแล้วก็ทางสัตวแพทยสภาจะทำไง กรมปศุสัตว์ก็จะทำในเรื่องของการควบคุมโรคเกษตรกรฟาร์มสุกรการเคลื่อนย้ายนะครับภาคีเครือข่ายเนี่ยคณบดีก็ต้องเรื่องของการศึกษาวิจัยนะครับเรื่องของวิชาการเรื่องของวัคซีนนะครับ ส่วนสัตวแพทยสภาเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของจรรยาบรรณของวิชาชีพซึ่งจะต้องให้สัตวแพทย์ต่างๆที่เป็นผู้ควบคุมฟาร์มทั้งหมดเนี่ยจะต้องแจ้งเวลามีโรคอะไรต่างๆ
ทั้งกรมปศุสัตว์และอาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์เกษตรศาสตร์เห็นตรงกันว่า วัคซีนเป็นความหวังที่สำคัญในการควบคุมโรค เนื่องจาก ASF ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ของประเทศ ติดต่อเฉพาะหมูไม่ติดต่อสู่คน เกิดจากเชื้อไวรัส ซึ่งยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แม้แพร่ระบาดช้า แต่ถ้าติดเชื้ออัตราการตายสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายประเทศเร่งศึกษาวิจัย รวมทั้งไทยด้วยแต่ผลการทดลอง วัคซีนยังมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอที่จะฆ่าเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้ เพราะเป็นไวรัสที่มีขนาดใหญ่ ยกเว้นจะยอมรับการใช้วัคซีนกรณีฉุกเฉิน อย่างเช่นวัคซีนโควิด ซึ่งสามารถลดอัตราการตายได้ ข้อดีคือลดความสูญเสียของผู้เลี้ยง และช่วยรักษาความมั่นคงทางอาหารของประเทศ
ภูมิคุ้มกันของร่างกายฆ่าเชื้อตัวนี้ไม่ได้ จึงยังเป็นปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้น เราจะต้องพยายามทำงานวิจัยไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะหาโปรตีนที่สามารถเข้าไปให้ร่างกายสร้างภูมิแล้วไป neutralize เชื้อก็คือฆ่าเชื้อได้จริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการวิจัยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ง่าย
จีนและเวียดนามซึ่งเลี้ยงหมูมาก พบการระบาดก่อนไทย หมูตาย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างผลกระทบทั้งต่อผู้เลี้ยงและผู้บริโภค แต่จีนยอมให้ราคาหมูแพงระยะหนึ่ง โดยรักษาสมดุลระหว่างเนื้อหมูนำเข้ากับที่ผลิตเอง และหนุนให้ผู้เลี้ยงที่มีศักยภาพเพิ่มผลผลิต อุตสาหกรรมการเลี้ยงหมูจึงกลับมายืนได้อีกครั้ง แต่เวียดนามมีการสนับสนุนจากภาครัฐน้อย ทำให้ฟื้นตัวช้า ไทยจึงต้องระวัง เพราะถ้านำเข้าหมูมาเป็นปริมาณมากจนราคาหมูตกต่ำ ผู้เลี้ยงในประเทศโดยเฉพาะรายย่อยจะกลับมาเลี้ยงใหม่ไม่ได้ แล้วจะกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารในระยะยาว มณภาสิริสมบูรณ์สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ